หลายครั้งครับที่เราเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองครับ เคยไหมที่เราชอบคิดและชอบพูดกับคนอื่นว่า ก็ใช่สิ เราเกิดมาจนไง เราเรียนมาน้อย เรามาจากต่างจังหวัด เราเป็นแค่พนักงานระดับล่างๆเอง และปัญหาอีกหลายๆอย่างที่เรากำลังจะบอกว่าตัวของเราไม่ค่อยจะมีค่าหรือด้อยค่านั่นเอง ถ้าเรามาคิดดูดีๆนะครับว่า ถามว่าคิดแล้วพูดแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้นตรงไหนอย่างไร ไม่เลยครับ ยิ่งจะทำให้เราตอกย้ำปมด้อยในชีวิตให้มันลึกลงไปอีกครับ ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ ก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตเช่นเคยครับ วันนี้ครับเป็น อี พี ที่ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ หวังว่าเนื้อหาในบทความนี้นะครับ จากหนังสือกล้าเปลี่ยนแปลง สอง นะครับ จะทำให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างความมั่นใจในตัวเอง และก็กล้าจะเปลี่ยนจุดด้อยให้กลายเป็นจุดเด่น แค่เปลี่ยนวิธีคิดเท่านั้นครับ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนได้แน่นอนครับ ในทุกๆวันครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังรู้สึกกำลังหมดไฟ หมดกำลังใจ และรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยจะมีคุณค่า มีแต่จุดด้อย หาจุดเด่นแทบไม่เจอครับ วันนี้ครับผมอยากจะทำให้คุณผู้ฟังนะครับ มีพลังกาย พลังใจ และตกผลึกทางความคิดจากหนังสือเล่มนี้ครับ ได้ให้คำตอบที่ทำให้เรากลับมาคิดว่าจริงๆแล้วคนเรามีสองด้านเสมอครับ นั่นก็คือด้านที่เป็นจุดด้อยก็สามารถเปลี่ยนเป็นจุดเด่นได้ครับ หรือแม้บางครั้งจุดเด่นก็สามารถที่กลายเป็นจุดด้อยได้ครับ ขึ้นอยู่วิธีคิดและรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองครับ วันนี้เราไปเรียนรู้กันนะครับ คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าถ้าชีวิตของคนเรานะครับ เปรียบเสมือนแผ่นสังกะสีหรืออลูมิเนียมที่เป็นแผ่นเรียบนะครับ ถ้าเราเอาอะไรที่แข็งๆนะครับ กดลงไปบนแผ่นเรียบนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือนะครับ มันจะเป็นรอยยุบใช่ไหมครับ หรือรอยบุ๋มลงไปใช่ไหมครับ ถ้าผมให้คุณผู้ฟังนึกตามนะครับ เรารู้สึกอย่างไรครับกับแผ่นสังกะสีหรืออลูมิเนียมแผ่นเรียบที่มีรอยยุบลงไปเป็นหลุมครับ แวบแรกแล้วก็คงอาจจะเสียดายใช่ไหมครับ หรือไม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียไปแล้วมันไม่สวยใช่ไหมครับ ถ้าจะถามว่าแผ่นสังกะสีหรืออลูมิเนียมแผ่นเรียบเนี่ยสามารถเก็บน้ำได้ไหมครับคำตอบไม่ได้ใช่ไหมครับทุกคนครับ แต่แผ่นสังกะสีหรืออลูมิเนียมที่มีหลุมเกิดขึ้นนะครับ เก็บน้ำของเหลวอื่นๆ หรือเอาของชิ้นเล็กๆนะครับ วางลงไปนะครับ ไม่ให้ลื่นไหลได้ไหมครับคำตอบก็คือได้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นแอ่งมันก็สามารถที่จะรองรับได้ใช่ไหมครับ ถ้ามันนูนมันก็ไม่สามารถที่จะรองรับได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าทุกจุดด้อยของชีวิตเรามีประโยชน์เสมอครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาจุดด้อยนั้นไปทำอะไรมากกว่าครับ แผ่นสังกะสีอันเก่านะครับ ถ้าเราลองพลิกแผ่นสังกะสีหรือแผ่นอลูมิเนียมขึ้นมาใหม่นะครับ เอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ เราจะเห็นอะไรบางอย่างครับ เราจะเห็นรอยนูนครับ ถูกต้องครับ รอยนูนนั้นขึ้นมานั้น แท้ที่จริงมันคือหลุมที่เราเคยเห็นนั่นเองแหละครับ หลุมยิ่งลึก รอยนูนนั้นยิ่งนูนสูงขึ้นมาครับ อยากจะบอกว่านะครับ คุณผู้ฟังครับ ว่าจุดด้อยที่เราเห็น แท้ที่จริงมันอาจจะเป็นจุดเด่นก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับมุมที่เรามองครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการพลิกความคิดของตัวเราเองครับ โลกใบนี้ครับทุกอย่างมีสองด้านเสมอครับ ถ้าเรารู้ว่าเราเรียนมาน้อยนะครับ ก็ไม่ต้องไปกังวลใจนะครับ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่เจียมตัวครับ ไม่หลงตัวเอง เราจะไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วครับ และเราจะได้เปิดรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ตลอดเวลาครับ เห็นไหมครับ มีแต่ข้อดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ บางคนชอบคิดนะครับว่าคนที่เขากำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กนะครับ เขาและคนอื่นอาจจะมองว่านี่คือจุดด้อยครับ นี่คือปมในชีวิตครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะพบว่านะครับ คนคนนี้ครับจะมีคุณลักษณะเด่นบางอย่างเหนือกว่าเด็กที่มีพ่อแม่ครับ เช่น การเอาตัวรอดโดยไม่ต้องพึ่งใครครับ การแก้ไขสถานการณ์ในการตัดสินใจได้ดีครับ การแก้ปัญหาในชีวิตครับ วิธีการคิดความอดทนต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆครับ และก็มีภูมิคุ้มกันในการดูแลตัวเองได้อย่างดีโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครครับ มันยอดเยี่ยมใช่ไหมครับ ผมขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งอุปนิสัยนะครับ นั่นก็คืออุปนิสัยในการชอบสื่อสาร ชอบพูดมาก พูดเยอะนะครับ แล้วก็พูดแบบไม่มีแรงตกนะครับ บางครั้งครับ สิ่งที่เราคิดว่านี่คือจุดด้อยของเราครับ ทำไมเราเป็นคนที่พูดเยอะพูดมาก และก็พูด ได้ทั้งวันครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นจุดด้อยนะครับ นี่คือเบาะแสที่จะบอกว่าคุณคือนักสื่อสารครับ และเป็นนักพูดต่อหน้าสาธารณชนครับ ถ้าหากคุณปรับเปลี่ยนใหม่ว่านี่คือจุดเด่นที่ใครหลายๆคนนะครับ อยากจะมีนะครับพรสวรรค์แบบนี้นะครับ ถ้าหากคุณรู้ว่าคุณมีดี คุณสามารถที่จะเอาตัวเองไปศึกษาหาความรู้ทางด้านเป็นที่ปรึกษานักสื่อสาร นักพูดต่อหน้าชุมชนได้เมื่อไหร่นะครับ ตัวคุณจะมีมูลค่าขึ้นมาทันทีครับ นั่นแหละครับว่าจริงๆแล้วจุดด้อยของคุณอาจจะเป็นจุดเด่นก็ได้นะครับ ขอให้คุณรู้และ พยายามที่จะค้นหาตัวเองให้เจอว่าจริงๆแล้วจุดด้อยของคุณนั่นแหละคือจุดเด่นหรือพรสวรรค์พิเศษที่ติดตัวมาคุณตั้งแต่กำเนิดครับ นั่นแหละครับ อยากจะให้คุณผู้ฟังมองด้วยนะครับว่าทุกครั้งก่อนจะตัดสินใจว่าตัวเองมีจุดด้อย นั่นน่ะคือจุดเด่นของคุณนะครับ ดังนั้นครับคุณผู้ฟังครับอยากจะบอกว่าอย่าไปสนใจเลยนะครับว่าชีวิตเรามีจุดเด่นหรือจุดด้อยมากกว่ากันครับควรจะเอาเวลามาคิดดีกว่าครับว่าตัวเรานั้นเราจะเอาจุดเด่นที่มีไปใช้อย่างไรครับเราจะพลิกวิกฤตจากจุดด้อยในชีวิตให้เป็นจุดเด่นไปอย่างไรครับและจะใช้จุดด้อยให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองได้อย่างไรครับแค่นี้ครับความสำเร็จก็มายืนรอเราอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ ทุกครั้งครับที่เราคิดว่าเรามีจุดด้อยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดหรือเตือนตัวเองครับว่าจงเปลี่ยนจุดด้อยให้เป็นจุดเด่นครับและพัฒนาจุดเด่นให้เป็นจุดขายครับรับรองครับสำเร็จได้ไม่ยากแน่นอนครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าหลังจากคุณผู้ฟังฟังจบแล้วนะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะกลับไปสำรวจตัวเองครับว่าจริงๆแล้วจุดด้อยของคุณอาจจะเป็นจุดเด่นหรือเขาเรียกอีกอย่างว่าพรสวรรค์ที่ดีที่ติดตัวมาครับหลายคนอยากจะมี พรสวรรค์แบบคุณครับแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะมีได้ครับดังนั้นครับผมอยากจะให้ทุกคนเช็คตัวเองครับว่าจุดด้อยของเราเนี่ยคือเบาะแสในการที่จะทำให้ตัวเราค้นหาตัวเองเจอครับว่าจริงๆแล้วตัวเรามีดีอะไรและสามารถที่จะนำจุด ดีหรือที่เราสงสัยว่ามันคือจุดด้อยนะครับไปต่อยอดในการเรียนรู้ให้ถูกที่ถูกทางและก็ไปถูกเวลาก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานและมีความสุขในการใช้ชีวิตได้กันทุกคนแน่นอนครับและหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับสามารถที่นำจุดด้อยเปลี่ยนเป็นจุดเด่นและประสบความสำเร็จนะครับ และมีประสบการณ์นะครับสามารถมาแชร์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแนวทางให้เพื่อนๆในโลกโซเชียลได้นะครับ ในหนังสือเล่มนี้ครับจริงๆแล้วมีหลายๆบทที่น่าสนใจครับหากคุณผู้ฟัง อยากจะได้เนื้อหาที่ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับสามารถที่จะสนับสนุนทางผู้เขียนและสำนักพิมพ์ผ่านทางช่องช้อปปิ้งออนไลน์และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้ครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับที่สนับสนุนรับฟังรับชมกันมาโดยตลอดครับและหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับเพิ่งฟังครั้งแรกนะครับขอฝากช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ด้วยนะครับ รับรองครับผมจะค้นหาความรู้ดีๆมาเล่ามาแชร์อย่างต่อเนื่องนะครับ ฝากคุณผู้ฟังช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับเพื่อจะได้มอบกำลังใจมอบความรู้ดีๆช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต มีชีวิตที่ดี อยู่ดีกินดีไปด้วยกันครับและพบกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ